สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครคอร์สนะครับในตำแหน่งของเลนทองแล้วก็เหมือนเดิมนะครับว่าผมจะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางคอร์สได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันคอร์สครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางคอร์สได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้เอามาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตัวละครที่สามารถแก้ทางคอร์สได้นะครับก็อย่างที่รู้นะครับว่าคอร์สเป็น เอ็ม ที่มี movement ที่ค่อนข้างเยอะนะจาก skill ที่สองนะครับที่สามารถ warp ไป warp กลับได้นะก็ทำให้ตัวละครคอร์สเนี่ยดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าโดนล้วงแล้วจะไม่ตายนะตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือฟังโก้นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะ flicker แล้วก็กด ultimate ก็ไม่สามารถที่จะกดล้างสถานะหนีไปไหนได้นะตัวต่อมานะครับนั่นก็คือคาจาครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะก็สามารถล็อกตายได้นะครับแต่ทีมนี้ก็ต้องโถมไวนิดนึงนะเพราะว่าคาจาก็ไม่ได้ซีซีนานขนาดนั้นนะจับทีคือต้องเอาให้ตายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางคอร์สได้นั่นเองครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่สามารถป้องกันคอร์สได้นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือชุดเกราะใบมีดนะวายุพิภพแล้วก็สเก็ตดาวมฤตยูนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางคอร์สได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันคอร์สนะเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูกคุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเจอลู่อีด้วยนะก็พยายามระวังนิดนึงครับต้องเล่น safe นะ เพราะว่าลู่อีมีสิทธิ์ที่จะมาล้วงเรานะครับแต่เราก็เป็นคอนะก็ข้อดีก็คือเราสามารถหนีได้ง่ายนะครับแถมเราเอา spell ล้างมาอีกนะ ก็ทำให้ลู่อีเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจนิดนึงนะว่าจะมาล้วงเราดีหรือเปล่านะครับ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าถ้าเจอพวกคอร์สหรือเจอพวกนาธานแล้วเอาล้างสถานะไปเนี่ยเราเล่นค่อนข้างยากนะเวลาจะไป gank นะครับ
ために働く。簡単なことだ。
ถามว่ามันมีโอกาสที่จะได้ kill ไหมคือมันมีนะครับแต่ก็โอกาสที่เขาจะหนีรอดก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ เหมือนเราไป gank แล้วเสียฟรีนะครับ ไปครับแล้วคารีมาไม่ระวังอย่างนี้ครับ กดแก้แค้นไปก่อน
受けるぜ。
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้คารีเขาไม่ได้เอาพวก flicker มาแล้วก็ล้างสถานะมานะ หยิบเป็นแก้แค้นมานะครับก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเรา gank สูงมากนะ ก็อยู่ที่ป่าแล้วนะครับว่าป่าจะมาหรือเปล่า อืมแล้วจะลาดปูสวยครับเราได้ปูนะ
違う違うドド、脇の下じゃなく
ถ้าป่าเรามาเล่นบ่อยก็เรียบร้อยครับคารีไม่รอดนะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าล้างสถานะที่เราหยิบมาเนี่ยจริงๆคือไม่ได้เอามากันแค่ลู่อีโดยเฉพาะนะจริงๆคือเอามากันฟังโก้ด้วยนะครับเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะ hook ปฏิหารนะครับแล้วพอเขา hook ไปเนี่ยเกมพลิกได้เลยนะครับอาจจะทำให้ทีมเราเนี่ยขาด damage เติมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาล้างมานะเพื่อป้องกันจุดนั้นด้วยนะครับ และคารีเลือกเลี้ยงคีฟครับ เขาพยายามกดดันเรานะสำหรับคารีนะครับ เพราะเขารู้ว่าเขาแพ้เลนแน่นอนครับ
えい、ドド、最近腕が落ちたんじゃない？
แล้วเต่าเกิดครับ เราพยายามล้ามานะแต่เราไม่ต้องฝืนมากนะครับ โอเคครับลัวอีเขาอยู่กลางนะแล้วก็ น่าจะไปตรงเต่านะ
ロスベガス、そろそろ帰ってみようかな。
จังหวะนี้ลัวอีกับอัลฟาไม่น่าขึ้นมานะครับ โอเคครับเสียเต่านะ เราต้องปล่อยนะเสียดายจัดครับ รถเข็นทอง แล้วอัลฟาเปิดเลยครับโดนโปโป้เรากัดใส่
盗むなら根こそぎ持ってくぜ。中途半端は嫌いなんだ。
เราไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าถ้าเรารีบฝืนไปเงี้ยเรามีสิทธิ์ที่จะโดนปิดครับต้นเกมคารีแรงกว่าเราแน่นอนอยู่แล้วนะ แต่เพื่อเราโดนครับ
ちょっと見せて。
จังหวะนี้เราก็เอาปู
わ
อ่าแล้วคารีเหมือนจะเอาปูครับ
お、これはすごい値打ち。
และแอดลาเรามานะเพื่อน ดึกไปครับคารี ไม่น่ารอดครับ ต้องบอกว่าคารีเล่นค่อนข้างลึกนะ จังหวะนี้ลั่วอีไปล่างครับ เขาตั้งใจที่จะตัดป่าเรานะแล้วก็ อี พี เรานะครับ รู้ว่ามาเอาคอนเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ เอาฟ้ามากันครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคอสจะหนีได้ตลอดนะเพราะว่าถึงจะมีล้างก็จริงนะครับแต่ก็บางอยู่ดีนะถ้าเจอ damage เยอะๆอย่างเงี้ย
ハロー、ドドがお前のこと大好きって言ってるよ。
โดนโถมก็ไม่รอดครับ
俺も同意見だ。
ก็ต้องดูแล้วแต่ตาไปนะถ้าเจอตาไหนที่แบบตัวโถมเยอะๆอย่างเงี้ย หนีเลยครับพยายามกันอย่างเดียวนะ ถ้าเราไม่หลบหญ้าหลังป้อมนี่เจอ damage เยอะๆโถมเราไม่รอดแน่ครับ
黄金もいいが、俺はダイヤの方がもっと好きだな。
แถมยิ่ง combo กับโลอีแล้วด้วยนะ และแอลลาสั่งโจมตีครับแต่ไม่มีใครมานี่คือไม่ต้องรีบนะรอเลยครับ
貸し借りなしだ。
เอามีฟังโก้ด้วยนะประเด็น โอเคครับลั่วอีอยู่กลางครับ พยายามดูลั่วอีไว้นะเพราะว่าอัลฟายังไม่เท่าไหร่นะครับ
報酬をくれる人のために働く。
เรายังสามารถกดล้างหนีไปได้นะถ้าเจอลั่วอีดักหลังนี่คือมีสิทธิ์ที่จะโดนสูงมากครับ ส่วนฟังโก้ก็อยู่ใน map อยู่แล้วนะ ไปครับ
やるぞ。
อือแล้วโดนฟังโก้ตบมาครับระยะคือพี่แกจะเอาให้ได้จริงนะ สวยครับ ต้องบอกว่าโปโป้มาจังหวะดีครับ
見せて。わお、これはすごい値打ちがあるぜ。
โลอีมากันครับ ต้องบอกว่า timing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับโลอีครับ
ドド、
เพราะว่าแทนที่ที่พี่แกจะได้มา
こいつらを
gank เลนบนนะกลายต้องมากันแทนนะครับ แต่เราก็ฟรีเลยนะ
Thank you.
Understood.
แต่เรายังมีล้างอยู่ในมือด้วยนะครับก็สามารถเล่นลึกได้ระดับหนึ่งนะ
違う違うとも、脇の下じゃなくて背中だよ。
กลายเป็นไม่ได้มาแก๊งอย่างที่ควรนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อนครับผมแล้วโลอีกับคารีครับ warp ไปล่างนะ
黄金も
แต่คารีน่าจะกลับขึ้นมานะครับ
俺はダイヤの方がもっと好きだな。
เหมือนไม่ได้ตั้งใจเหยียบ warp ด้วยสำหรับคารีครับ โลอีต้องกลับไปเคลียร์ creep นะ และจังหวะนี้ฟังโก้เลือกตบเลยครับ แต่ถือว่าตัดสินใจได้พลาดนะเพราะว่าตบไปก็คารีไม่ได้ตามต่อด้วยนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ที่คารีจะโดนแอดลาสนะ
ラスベガス、そろそろ帰ってみようかな。
ก็ต้องเล่น safe play นิดนึงครับสำหรับคารีเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนสูงมากนะก็เลยเลือกที่จะถอยดีกว่า ส่วนเราก็เล่นแหลมได้ในระดับหนึ่งนะ
Our turret has been destroyed.
ไปครับ ultimate ฟังโก้ไม่มีแล้วครับแต่มี flick ไง ฟังโก้มี flick ก็เลยรอดนะครับเราถอยก่อนนะ
絶体絶命の窮地？俺だったら簡単に。
หาจังหวะเล่นนะครับหาจังหวะจ่าย damage นะ ถ้าไม่ไหวเราถอยเลยนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะ ถ้าเราไปฝืนเล่นเนี้ยเราจะตายแทนเนี่ยเสียเงินด้วยนะครับ
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。
แต่ถ้าจังหวะไหนมันต้องเล่นมันก็ต้องจ่ายครบนะครับ
報酬を用意してくれればな。
แต่ก็อยู่ที่ทีมนะ ถ้าจังหวะสวยๆนี่คือเราเล่นครบแน่นอนครับ ราคารีเอาปูไป อืไม่ได้นะถ้าล้านได้นี่คือจะดีมากครับ ต้องบอกว่าเลนล่างโดนกดค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าโลอีนี่ค่อนข้างสองเลนล่างครับ โอเคครับโลอีอยู่เต่านะ
ハロー、ドドがお前のことダサいって言ってるよ。俺も同意見だ。
โอเคครับไม่น่ามีใครนะ เอออีแก๊งล่างรัวๆครับ ก็เป็นข้อดีนะให้เราเก็บเงินได้ง่ายนะครับ
俺だったら簡単に抜け出せるぜ。
เพราะไม่งั้นนี่เราโดนรัวๆแน่นอน คารีโดนจับอีกไม่รอดครับ ต้องบอกว่าคารีฝ่ายตรงข้ามพยายามหาเงินนะแล้วก็เล่นลึกด้วยนะครับ
盗むなら根こそぎ持ってくぜ。中途半端は嫌いなんだ。
และคารีไม่ได้เอาล้างมาไงก็เลยโดนเลยครับ น่าจะตัดสินใจหยิบ spell มาพลาดนะถ้าหยิบล้างมาน่าจะได้เล่นมากกว่านี้นะครับสำหรับคารี
ヘイドド、最近腕が落ちたんじゃない？
อวีจงขึ้นมากันแทน
金をもらえれば仕事
น่าจะสลับเลนกันนะ โอเคครับคารีไปล่างนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะครับทำป้อมนะ วีจงไปไหมโอเคครับวีจงไปนะถ้าวีจงไปนี่เราก็ ป้อมยาวครับ
ハロー、ドドがお前のことダサいって言ってるよ。
เดี๋ยวหลอดรอดไหม
俺も同意
ไม่รอด น่าจะขึ้นมาโอเคครับขึ้นมา ถอยเลยนะ ถึงเราจะมีล้างอยู่ในมือนะครับก็อย่าประมาทนะ
違う違うドド、脇の下じゃなくて背中だよ。
เอาฟ้ากันครับแล้วหลอดจะเกิดครับ เราลิงดูไว้เลยนะเผื่อลูกอีวาร์ปมาครับอืมแล้วรู้ว่าอีอยู่ข้างหน้าแทนไง ไม่ได้วาร์ปมานะแต่อยู่ตรงนั้นแทนครับดัก
Our turret has been destroyed.
สวยครับอย่างนี้ลูกอีโดนแน่นอนนะ
やるぞドド。
แล้ววีจงเกิด
黄金もいいが、俺はダイヤの方がもっと好きだな。
คารีทำเลนล่าง ไปครับแล้วเรามีวายุพิภพแล้วนะก็ ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะโดน True Damage นะ ไปครับสวนอือหือเกือบนะฮะ มีเกือบโดนวีจงดีออกมาก่อนไปครับดูเลือดก่อน แล้วเดียร์หลอดโลครับอ้าวแล้ววีจงเดินผ่านครับเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหลุยอีกตัว ถอยก่อนนะเดี๋ยวให้เพื่อนรับต่อครับ
ちゃんと見張っててくれ。
สวยครับ ถึงเราจะเสียหลอดนะแต่เราได้ศัตรูหมดเลยนะก็ค่อนข้างคุ้มครับเพราะว่าต้นเกมหลอดม่วงเอง ไปครับตัดป่าศัตรูนะ ถ้าฆ่าได้แล้วคือเอาให้คุ้มนะครับ
俺とドドはい
ไปเดี๋ยวเราเคลียร์หลอดกันก่อนครับโลอียังไม่เกิดนะ
報酬を用意してくれればな。
ถ้าโลอียังไม่เกิดนี่เราก็เดินสบายครับ ไปนะเดี๋ยวเราให้เพื่อนเดินนำก่อนนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะมาแล้วนะครับสำหรับโลอีนะ
最近腕が
อ่าแล้วมาแล้วด้วยครับโลอี วีจงกำลังมังกรมาครับ วีจงเสียสาบเป็นหินแล้วนะ เราค่อยๆเล่นครับ ดูดเลือดสู้ก่อนนะ
ロスベガス
เพราะถ้าเราไม่ดูดเลือดคืนมานี่น่าจะไฟต่อยากครับ
見ようかな。
รอจังหวะ ตลาดกันมาแล้วโอเคครับเข้าได้นะ
ちょっと見てて。
เราได้โลอีแล้ว
わお、これは
เอาฟางงัดเข้าครับรอจังหวะ หามุมเล่นนะ สวยครับ เดี๋ยวเราดันป้อมกลางต่อครับ เขาเรียกว่าจังหวะไหลแล้วนะ เอาละคารีกันอย่างนี้ครับมีสิทธิ์โดนนะ เอาแล้วแอดลานมีฟรีครับเรียบร้อยเลย โหถ้าเข้าจังหวะนี้คือคารีหนียากครับเพราะพี่แกเอาแก้แค้นมานะ
そろそろ帰ってみようかな。
เดี๋ยวเราออกดาบสะเก็ดดาวเลยนะครับ ต้องบอกว่าดาบสะเก็ดดาวเนี่ยช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะนะ จังหวะโดนล้วงเงี้ย ค่อนข้างสำคัญนะครับไอเทมชิ้นนี้นะ
盗むなら根こそぎ持ってくぜ。中途半端は嫌いなんだ。
Launch attack! Initiate retreat!
หลอดอีกสามสิบวิเกิดครับ แล้วเพื่อนเราไปบวกเลยครับแต่เราไม่อยู่ไง
Unstoppable!
เสียเสียไหมเนี่ยได้เปล่า ได้สองเสียสองครับ แล้วก็โลหมดเลยนะ คารีมากันครับ แต่วันนี้น่าถอยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่อยู่ด้วยนะครับ ถ้าผมอยู่ยังพอได้เล่นนะ เพราะว่ามันครบไง damage ครบนะครับ และหลอดเกิดครับจังหวะนี้เปิดหลอดได้นะ
Launch attack! Gather at the Lord!
คารีไม่น่าว้ามานะครับถ้าจะว้ามาก็มีแค่ลูอีกับฟังโก้นะที่ว้ามานะเพราะคารีต้องการบ้านครับอ้าวแล้วมากันจริงๆด้วยครับ ต้องบอกว่า damage ปิดเราไม่พอนะเราตีหลอดเลยครับ สวยครับแล้วเราได้ดาบสะเก็ดดาวแล้วด้วยนะ อย่างนี้ก็จบได้เลยครับ คารีต้องการบ้านไงประเด็นอะแล้วพี่แกมาไม่ได้ครับ แล้วก็มีลั่วอีกับฟังโก้นะที่มาแต่ต้องบอกว่า damage มันไม่พอไง ถ้า damage พอยังพอเล่นได้ครับ แต่เรามีล้างสถานะอยู่ในมือด้วยนะ
金をもらえれば仕事する。
ช็อตเมื่อกี้ก็เลยค่อนข้าง safe ครับ แอตลาสเปิดมาสองตัวอย่างนี้อัลฟางัดครับเอาจังหวะนี้ป้อมได้นะ เอาเรียบร้อยครับ จี จี ครับ ต้องบอกว่าคอนี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างผิวมากนะครับถ้ายืนสู้เลนทองเนี่ยคือเราโดนกดยากมากนะเพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะว่องไวครับแต่ตัวมาแก๊งเราเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะได้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็น damage ก็ต้องโถมนะครับต้องได้ป้อมนะแบบแฟนีแบบหลิงอะไรเงี้ยตอนนี้ค่าแปดนะครับตายศูนย์แล้วก็ assist เจ็ดนะทำ damage ไป สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ตีป้อมไป หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็แทงไป สองหมื่นแปดพัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.